เล่าถึงวิธีทำสมาธิเนี่ย ก็เคยเล่าสู่กันฟังมามากแล้ว ถือว่าการกระทำเนี่ย เมื่อเราทำลงไป จิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็ดูเหมือนมันเฉยๆ คำที่ว่าสงบนี้มันสงบจากอารมณ์ภายนอก คือเบื้องต้นมันก็กระโดดโลดโผนไปตามอารมณ์สัญญาอะไรต่ออะไรต่างๆตัวหยาบๆเราก็มองเห็น เมื่อเราแต่งตัวหยาบๆได้ มันก็รวมเข้าไป เมื่อมันรวมเข้าไปแล้วก็จะเห็นว่าจิตเนี่ยมันเฉยๆแท้ที่จริงจิตมันไม่เฉยหรอก คือสติเราไม่พอ ถ้าเราสร้างสติให้ดีขึ้นอีก เราจะมองเห็นกิริยาของจิต มันดิ้นรนเหมือนกันกับภายนอกกระโดดโลดโผนไม่มีผิดกันเลย แต่กิริยาที่มันแสดงนั้นมันแสดงต่ออารมณ์เป็นไปในส่วนภายใน จะมีสุขบ้างทุกข์บ้างปรารถนาอะไรต่ออะไร มันก็กระเสือกกระสนไปตามกำลังของมัน เมื่อเรามีสติสมบูรณ์จับเข้าไปรู้แล้ว เราก็จะแต่งได้อีก อันนี้ก็เคยเตือนกันเสมอ ทีนี้เรื่องการกำหนด ที่ว่าลมหมดก็ดี มืดก็ดีอะไรต่างๆเหล่านี้เราอย่าไปสำคัญ เราสำคัญอยู่ที่จิตของเราเนี่ย คอยพยายามสังเกตแต่อย่าเพ่งอย่ากด สังเกตอยู่ที่จิตของเราจิตของเราไม่มีตัวที่จะดิ้นดอกแดกดอกแดกหรอก คือจิตนี่มันเป็นนามธรรม มันไม่ใช่รูปธรรม เรามองเห็นจิตเราไม่ได้เห็นตัวจิต มันเป็นกิริยาของจิตที่แสดง อย่างมันคิดไปทางนู้นมันคิดไปทางนี้ไม่ใช่เราเห็นตัวมันวิ่งออกไปหรอกนะ เราเห็นเพียงกิริยาคืออาการที่สั่งหรืออาการที่แสดงมันมีเพียงแค่นี้ เพราะนั้นเราอย่าไปสำคัญว่าจิตมีตัว ถ้าเราเห็นจิตมีตัวยังไม่ถูก เพราะเห็นนิมิตมันอาจจะเป็นอุคหะหรือปฏิภาคก็แล้วแต่ เพราะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติทั้งหลายนะอย่าไปสำคัญ ในเรื่องนิมิตต่างๆหรืออย่าไปเข้าใจว่าจิตมีตัวตน จิตนั้นมันเป็นนามธรรม นี่เราให้พยายามดูอยู่ที่จิตเราออกมาแล้วก็ให้ดูจิตเราเข้าไปอยู่อย่างนั้นก็ดูจิตเรา24 ชั่วโมงอ่ะพยายามอยู่งั้นนะ เวลานอนแล้วก็กำหนดรู้อยู่งั้นแล้วคอยสังเกตอาการของมัน เมื่อสติของเราแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นจิตจะละเอียดไปแค่ไหนก็ตาม หรืออุบายวิธีของจิตที่จะพลิกแพลงไปยังไงก็ตาม กิริยาที่พลิกแพลงเราจะมองเห็นชัด ว่ากิริยาที่แสดงเนี่ยมันแสดงไปยังไงด้วยกำลังอะไร เราจะมองเห็นได้ทันทีเลยนี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นเราผู้ปฏิบัติเราอย่าไปสำคัญอย่างอื่นให้สำคัญอยู่ที่จิต เรามุ่งจะแต่งจิตเรามุ่งจะชำระจิตส่วนอื่นนั้นไม่ต้องสำคัญนะลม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  กำหนดรู้มันหมดก็หมดไปอย่าไปคำนึงคือว่าเรานึกถึงลม ก็ทำให้สติมันห่างจากจิต เราอย่าไปกำหนดเราไปกำหนดอาการอย่างอื่นก็ทำให้สติห่างจากจิต กิริยาของจิตที่เคลื่อนมันจะไม่ทันกันเราให้สำคัญอยู่ที่จิต เนี่ยเป็นจุดอันสำคัญมาก เนี่ยให้พยายามกันนะ <coughs> มันไม่ทันเรารู้เราก็ต้องสร้างขึ้นอย่าไปสำคัญอย่างอื่นสำคัญที่สติกับจิตนี้ เพราะนั้นเนี่ยพยายามทำให้มันทัน เนี่ยเล่าถึงพระพุทธเจ้าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเราก็เข้าใจกันอยู่ พระพุทธเจ้าพระองค์กำหนดรู้ทุกข์ก่อน คือเห็นทุกข์ ความเป็นอยู่มีความทุกข์มาก ทุกข์ทางกายท่านเรียกว่ากายิกทุกข์ ทุกข์ในทางจิตใจท่านก็เรียกว่าเจตสิกทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมาจากไหน นี่เราต้องพิจารณาถ้าเราจะดำเนินอย่างพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าท่านพิจารณาเห็นทุกข์ เมื่อพิจารณาเห็นทุกข์ท่านไม่พอใจในทุกข์ ท่านก็กำหนดหาเหตุ เหตุที่จะให้เกิดทุกข์มาจากไหน เหตุที่จะให้เกิดทุกข์ ก็มาจากสมุทัย ถ้าจะพูดถึงสมุทัยแล้วก็ได้แก่ตัณหาสาม มีกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา สาเหตุมันมาจากตัณหาสาม ตัณหาทั้งสามนี่แหละ ทำให้เกิดทุกข์ เมื่อท่านรู้เหตุของทุกข์คือตัณหา ทุกข์นั่นเป็นผลเหตุมาจากตัณหา พระองค์ก็หาวิธีดับตัณหา วิธีดับตัณหานี้ท่านบอกว่าเดินในองค์อัฏฐังคิกมรรคแปด แต่อาตมาจะขอพูดว่า วิธีรวมกำลัง เข้ามาทำลายตัณหานี้ เราจะไม่ต้องคำนึงในอัฏฐังคิกมรรคแปด ให้สำคัญอยู่อย่างนี้ก็ได้พอใช้ได้เหมือนกัน เพื่อให้สำคัญอยู่ที่ว่า สติ ปัญญา และวิริยะความเพียรของเราเนี่ยให้มันสมังคีกัน ให้แข็งแรงแข็งขันให้พร้อมบริบูรณ์ เมื่อสติกับปัญญาของเราเนี่ย มันถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นได้กำลังบุญมาจากวิริยะคือความเพียรเนี่ยนะ เมื่อสติของเรามันถี่ถี่ถี่ใกล้กันเข้าใกล้กันเข้าจนเป็นสมังคีแล้ว รับรองว่า จะเข้าไปทำลายตัณหาได้ ทีนี้วิธีสมังคีอาตมาก็เคยเล่าสู่ฟัง ในเบื้องต้น มันไม่เป็นชวนะ มันห่างกัน พอจิตกระทบเรื่องอะไร อุบายที่เราจะนำมาแก้จิตมันช้า เมื่อมันช้าก็เรียกว่าสติกับจิตยังไม่สมังคีกัน นานๆเข้าเราทำชำนาญชำนาญดีเข้าดีเข้าทีเข้า ผลสุดท้ายสติกับปัญญาเนี่ยสมังคีกันเลย พอนึกปุ๊บ มันก็มีความรู้วิ่งปาดไปทันทีเลย ว่าเมื่อเป็นไปอย่างนี้จะให้โทษยังไงเนี่ยรู้ได้ชัด พอเราสามารถ นำกำลังทั้งสามอันนี้ให้สมังคีกันวิริยะก็ไม่มีทางท้อถอย บากบั่นพยายามมุ่งเพื่อต้องการจะเข้าไปทำลายจริงๆเมื่อหากว่าพยายามอยู่อย่างนี้และสติ กับปัญญาก็สมังคีกันสมบูรณ์เข้า รวมเป็นกำลังอันเดียวเดินกันอยู่เสมอ เราจะเข้าไปมองเห็นจิตของเราส่วนตัณหานี้ก็แยกสมมุติออกมาว่ากันแท้ที่จริงมันเป็นกิริยาของจิต ที่มันแสดงอาการกระโดดโลดโผนต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้หลงไหลในสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยไม่รู้เท่า เมื่อตัวนี้สมังคีกันแล้วก็จะเข้าไปสังเกตจิตซึ่งมันแสดงปฏิกิริยาเราจะได้มองเห็นชัดทีเดียว เมื่อเรามองเห็นแล้วเราจะเอากำลังส่วนนี้เข้าไปทุ่มมันเลย หรือหาอุบายวิธีเข้ามาแก้ไขให้ทันควัน เมื่อเราสามารถทำให้จิตจำนน หรือไม่ยอมที่จะกระโดดโลดโผน หรือวิ่งไปตามกระแสของตัณหาอย่างที่พรรณนาสู่ฟังมานั้น ก็เป็นอันว่าทำลายมันลงได้ จิตก็อยู่เป็นปกติได้ เมื่อจิตของเราอยู่เป็นปกติ คือว่าไม่รักไม่ชังไม่หลงรักไม่หลงชังไม่ดีใจไม่เสียใจนั่นเอง มันเป็นปกติอยู่ มันก็ถึงซึ่งนิโรธ นิโรธแปลว่าความดับก็คือดับทุกข์นั่นเอง เมื่อทำลายตัณหาได้แล้วทุกข์จะมาจากไหนมันไม่มี เพราะนั้นถึงว่าพระองค์ถึงสอนให้พิจารณาทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์แล้วหาทางพิจารณาว่าสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์มาจากไหน กำหนดค้นก็ไปเห็นให้มันเห็น เมื่อเห็นแล้วหาวิธีรวมกำลังเข้ามาแก้ไข การรวมกำลังทั้งสามได้แก่มัคคุเทศก์ตัวนำทาง เรียกว่าผู้นำมรรคนั่นเองผู้นำมรรคเข้าไปสู่จุดที่สุดนั่นเอง มันสำคัญอยู่ที่นายหน้าคือผู้นำทางเรานั่นแหละ เราต้องพยายามรวมตัวนี้ให้สมังคี ไม่ต้องไปกำหนดรวมในองค์อัฏฐังคิกมรรคแปดเข้าเป็นอันเดียวหรอก พยายามรวมกำลังทั้งสามเนี่ยเข้าให้สมังคีกันมันจะสะดวกในการบำเพ็ญมากทีเดียว เพราะตัวนี้เป็นตัวนำทางเพราะนั้นอาตมาถึงเตือนว่า ให้สำคัญตัวมัคคุเทศก์ ให้พยายามสร้างมัคคุเทศก์และรวมกำลังมัคคุเทศก์เข้านี่มันมีอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเรารู้จักว่าตัณหามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็รวมกำลังเข้ามาต่อสู้ก็เป็นอันว่าสามารถที่จะทำลายภพของจิตซึ่งตัวตัณหามันเป็นตัวนำพาจิตให้เกิด ตัวมรรคุเทศทั้งสามจะนำพาจิตเข้าไปสู่อมตะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย เพราะนั้นถึงว่าเปลี่ยนนายหน้าเราหาทางเปลี่ยนนายหน้า ในเบื้องต้นเราอาศัยตัณหาสามเป็นนายหน้านำพาถึงได้เกิดได้รับความทุกข์อยู่ อย่างที่พวกเราเห็นนี้ เมื่อเรารู้ว่านายหน้าที่นำจิตให้เป็นไปอย่างนี้ เรารู้ชัดว่าตัวนี้แน่นอน เมื่อเรารู้แล้วเราก็นำนายหน้าใหม่ ซึ่งนายหน้าที่จะเป็นมัคคุเทศก์นำเราเข้าไปสู่มรรคผล ได้แก่สติกับปัญญาและอาศัยกำลังของวิริยะเนี่ยเป็นคุณธรรมที่อุดหนุน แล้วเข้าทำการปฏิวัติตัณหา แท้ที่จริงกับปฏิวัติจิตของตัวเองนั่นเอง เมื่อเรา บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจของส่วนเหล่านี้แล้วจะได้กำหนดพิจารณาความเป็นอยู่ของโลกให้เห็นชัดสภาพความเป็นจริงของโลกแค่ไหนมันก็ชัด เมื่อมันเห็นชัดแล้วความเป็นอยู่ของโลกมันจะปรารถนาที่ไหนไม่มีทาง อย่างที่อาตมาว่าดิ เมื่อพวกเราทำจนกระทั่งได้ วิชาองค์ต้นคือบุพเพนิวาสานุสติวิชา เราจะได้เห็นความเป็นอยู่ของเราแต่ละชาติที่ผ่านมาแล้วเมื่อเราเห็นชัดแล้ว พุทโธ เมื่อเราเห็นชัดนะ เราจะสังเวชที่สุดเลยเมื่อเรามีความสังเวชนั่นแหละจะเป็นเหตุให้เราต้องการที่จะหนีพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไป เมื่อเราต้องการจะหนีพ้นก็เป็นเหตุที่จะให้เรารวมกำลังทั้งสาม เข้ามาปฏิวัติและทำลายนายหน้าที่นำพาให้เกิดอยู่นี้ เมื่อทำลายตัณหาได้แล้ว มันก็ เป็นอันว่าเข้าถึงนิโรธ นิโรธคือความดับทุกข์ไม่ใช่ดับหมด ดับทุกข์ดับอารมณ์สัญญาภายนอกไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ อุปทานที่จะเข้าไปยึดในสังขารหลงไหลในสังขาร ที่เข้าใจว่าเราหรืออะไรเหล่านี้เป็นต้นมันก็เป็นอันว่าเพิกถอนกันออกหมด อวิชชาตัณหาไม่มีนี่มันเป็นอย่างนี้ นี่ขอให้พวกเราเข้าใจนะ สมุทัยเป็นเหตุหรือว่าตัณหาเป็นเหตุทุกข์เป็นผล ที่นี่มรรคคือนายหน้าผู้นำเนี่ยเป็นเหตุ นิโรธเป็นผล ให้เข้าใจอย่างนี้ นี่แหละพวกเราผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ยินได้ฟังอุบายวิธีที่อาตมาเตือนนี่นะ ขอให้ใคร่ครวญพิจารณาตามเหตุผลอันนี้เสีย เมื่อพวกเราใคร่ครวญพิจารณาตามเหตุผลนี้แล้วพวกเราก็จะเข้าใจว่าตัวไหนสำคัญ ในเวลานี้นายหน้าที่นำพาเราอยู่นี่คือใคร เมื่อเราพิจารณาเห็นแล้วเราจะรวมกำลังซึ่งเป็นนายหน้าที่จะนำพาเข้าไปสู่จุดที่ดี ได้รวมกำลังเข้ามาทำการปฏิวัตินายหน้าเก่าออก เราจะให้นายหน้าใหม่ซึ่งเป็นคุณธรรมที่เราสร้างสมอบรมขึ้นมาเพื่อช่วยเหล่านี้ จะได้นำเราเข้าไปสู่อมตะมหานฤพาน เมื่อพวกเราเข้าใจได้ชัดดีอย่างนี้พวกเราก็จะได้สร้างกำลังส่วนนี้ขึ้นมา แล้วก็จะได้ประพฤติปฏิบัติดำเนินให้ถึงที่สุดอย่างที่พวกเราปรารถนาไว้ เพราะนั้นพวกเราทุกท่านที่มีความปรารถนาในจุดอันนี้ ความสำเร็จจงเกิดมีในพวกท่านทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเทอญ